ชาดกชาติร้อยสามสิบแปด วรุณชาดก ศิษย์เกียรติขาน บุญเวินดวงเด่นผู้ลำผู้ล่อง ทำนิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความขี้เกียจพาไปสู่ความหายนะ พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า คนเกียจคร้านย่อมไม่ได้ประสบสุข ประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ยละน้อ ดงเอ๋ยดงบ่มีไม่จักไผเด้สิเอิ้นป่า ดงมีไม่สง่ามีสาขาใหญ่น้อยสิเย็นจอย แม่นละซุ่มเลิงสิเย็นจอย แม่นละแผ่นดิน ไหลลินลินโอ้ยโอ้ยนาเออ โอ้ยละนาง อันนี้พ่อแม่เอ่ยฟังสิได้กล่าวเรื่องสุขาศาสตร์พงไพ เทวดาใส่ดอกอยู่ในลำตุน พากันจับจ้องมนตามเฟือยกันตาม ภูมิ ตามก็ไผ่ห้องโน้นบ้านนกหมูเฮา เทวดาพวกเจ้าถวายเทพทั้งหลาย ให้เฮามาอาศัย อยู่นำลำใหม่ มีวิมานแดนไทยสถิตทรงกันเฮาอยู่เทวดาขี่ดื้อ ในดาวกันยอมมี เทวดาพวกนี้เทวดาพวกนี้สิไปอยู่เฮือนสัน น้ำบันไดประตูเฮือนประตู เฮือนเพื่อนความรวยลำ ร่างลงอาศัยธรรมบ่มาอาศัยป่า หังเป็นเทพสากง ทางใดดอกยศสูง และมีพวกหนึ่งเด้อพี่น้องมีพวกหนึ่งนั่นนาลูกขาศาสตร์เทวดา ไปอาศัย สถิตดงป่าห้างไหลตุนพากันอาศัยยังกกหางพันดงใหญ่ ลูกขาศาสตร์พันป่ ไม่ ขันไผกวางว่ากวางดอน ต่อมาเกิดเดือดร้อนพายุใหญ่ลมพัด กกใหญ่หักลงมาหมู่บ่มีดึงไว้ ลูกขาเทวดาไทยพากันเอ้ยขันเปียกตีน มาอาศัยอยู่ต้นดงกวางว่าป่าหัง เทวดาอยู่ยังป่าหังก่อนก็เลยไข่ เทวดาจังไร บ่เสือบันดิตเจ้า หวังแต่ไปซ้อมเฝ้าลำโคนต้นไม้ ใหญ่ บาดหักลงจังใดเห็นหูดอกขาคุณเทวดาอยู่คุณในป่าพังหนา ไผเขา มากะลองหลับไผเขามากะลองหลับหับห้องเอาไว้ มีญาติหลายก็ดียิ่งคือหลังไม่ไผ ป่า เกิดหนาหนาก็ได้ดีแท้พวกหมู่เฮา ต้นไม้ใหญ่นั่นละเจ้าสิมีอยู่ ขันกกเดียว ลมพัดมากก็เลยหักโคนลงขันของพื้นเทวดาก็เลยฝุ่นรักษาดอนดงป่า มาจนหอดสู่มือมันมีเข้าดอกแน่นอน ลำนิทานเรื่องนี้มีเพิ่นลำนิทานเรื่องนี้ เพิ่นบอกว่าคำสอน มีวงวานมาลายกะมากมายมีเพื่อน เหมือนมีแขนขาเหลี่ยมได้มาเติมมา เติม เทวดากะปราบปึมมันคือเทพวกหมู่เฮา สุภาษิตเพิ่นเว้านั่นต่อต่อกันมาสา สัมภะหุลายา ติให้จื้อจำเอาไว้อปิ ลูขา อัลลทะสาวะโต วาหติ เอกตะทังพลาหันปฏิวะนั่งปฏินั่นเฮามีพงพันใหญ่ มีพี่น้องมากโลนไผกะเว้าว่าดี คือกับต้นไม้ล้นนี้ คือกับเป็นต้นไม้โดดเดี่ยวบ่มีฝูง สิใหญ่โตปานใด กะบ่ทนทานใด ลมพัดมากะหักโคนเทวดาบ่มี หมู่ นิทานมีแต่ปูสอนหมู่เฮานั้นว่าไว้ รอมาแล้ว แม่นแต่นานขันมาแล้วแม่นแต่นานโอ้ยเด้น้อง โอ้ยนาเอ โอ้ยละนาง
พุทธสุภาษิตเรื่องนี้สอนไว้ว่า คนเกียจคร้านย่อมบ่ได้ประสบสุข